มาตอนนี้เราก็ได้ทำการ นี่แล้วนะครับนี่เป็นปลูกต้น Bone Blossom นะครับ ก็ ใหญ่ได้แค่นี้ทำไมมันถึงเนี่ยได้แค่นี้ ราคาก็อยู่ที่แบบไม่ถึงห้าล้านนะประมาณสามล้านสี่ล้านแค่นี้นะแล้วก็ได้ใช้แมวแล้วนะครับโอ้โห ถามจริงนะทำไมมึงมานอนตรงนี้ล่ะเนี่ยถ้าแมวแบบมันยิ่งนอนได้ทับเยอะนะครับมันก็จะทำให้ผลใหญ่ไง แต่แม่งไม่ค่อยไปนอนที่แบบตรงที่เขาปลูกต้นไม้กันแล้วชอบนอนตรงตามพื้นเนี่ย แล้วมันวางไม่ได้นะเนี่ยก็คือตอนนี้นะครับผมได้ทำทำ quest ละหนึ่งอันแล้วก็รออีกต้นหนึ่งนะครับ พอต้นหนึ่งเสร็จแล้วก็จะเคลียร์ต้นไม้นี้ออกให้หมดเลยนะ เพราะว่าเราต้องการแบบให้มันติดสถานะแค่ต้นนั้นต้นเดียวนะถ้าเรายิ่งมีหลายต้นก็คือมันจะยิ่งแบบเฉลี่ยเฉลี่ยต้นพวกนี้ด้วยนะครับมันก็เลยแบบ ก็เลยต้องเคลียร์ทิ้งนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะว่าอัปเดตนี้มีต้นไม้อะไรมาใหม่บ้างก็คือต้นพวกนี้นะครับ ก็มี Stone Bridge นะครับแล้วก็ Paradise แล้วก็ Dino Shroom แล้วก็ Bone Bow แล้วก็ไฟ Fire Fern เหรอวะแล้วก็ Fossil Light นะครับก็ หกต้นนี้ ถามว่าสู้ไอ้กระดูกได้ไหมผมไม่รู้นะว่าสู้ได้หรือไม่ได้แต่เราจะมาตามหาต้นนี้นะครับสองต้นหลักๆเลยก็คือ Fossil Light ก็คือแน่นอนกับไอ้ต้น Dino Shroom นะครับเพราะว่าตอนนี้ มันสามารถทำเป็นต้นยักษ์ใหญ่ได้ถ้าเราทำยักษ์ใหญ่ใช่ไหมมันก็จะทำให้ต้นราคาแพงได้นะครับก็คือ เดี๋ยวคลิปนี้ก็มาสุ่มนะครับมี Ancient Seed Pack อยู่สามสิบสี่ Seed เนี่ย ให้มันหวังขั้นต่ำก็คือ Shroom Shroom ไอ้นั่นน่ะไอ้ต้น Dino Shroom ก็คือ ให้ออกประมาณ มากกว่าอ่ะแค่ห้าต้นคือภูมิใจแล้วแค่นั้นเลยมา ได้เวลาแล้วนะครับเปิด Ancient Seed Pack มาก่อนสองแรก โอ้โห ได้ Stone Bridge มาอะไรก็ไม่รู้ระดับ common เองอะโคตรกระโปกอะทีโทษทีนะครับไม่ได้เบาเสียงเกม ว่าโหระเบิดอันที่สอง โอ้โห Dino Bridge แป๊บนึงนะเราควรเอาไอ้พวกเมล็ด seed เนี่ยซ่อนไว้ในกระเป๋ามา อันที่สามนะ ขอเธออย่าเกลือเลย เฮ้ย มันโอกาสออกกี่เปอร์เซ็นต์ว่ามึงร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าครับเนี่ยพี่ อันที่สี่ อันนี้จะไม่ข้ามนะ โอ้โหเกือบได้ Dino Shroom แล้วอะ เราได้ Bone Bone Boo เหรอ ปึ๊บโอ้โห Stone Bridge จะออกสักต้นไหมตอนเนี้ย ห้าต้นไม่หวังเลยว่าหวังต้นเดียวเลยเนี่ย มาต้นที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ไม่ได้นับแล้ว มาไหมมาไม่มาโอ้เท่าไหร่นะ โอกาสออกสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้ถึงครึ่งเลยนะเว้ย ฮึบอุ้ยใช่ไหม Dino Shroom หรือเปล่าเออใช่ ใช่ไหมเออโอ้โหเราได้มาเลยนะต้นหนึ่ง ถือว่าดีมากนะครับสามารถต่อยอดคอนเทนต์เราได้นะก็คือกูไม่มีอะไรจะลงละปุ๊บ Paradise ได้ดอกได้ดอกไม้อันนี้ก็ดอกสวยนะปึ๊บอุ้ย ต้นที่สองไงแต่เหมือนว่ามันต้องใช้เม่นด้วยนะแต่ผมมีเม่นเม่น Blood Moon อะไม่ถึงหกตัวเลยไม่ถึงเจ็ดตัว มีอยู่สองตัวมั้งแล้วก็มีเม่นธรรมดาไม่เป็นไรเรามีเท่าไหร่ก็โอ้โห ผมว่าตอนนี้เกินห้าแน่นอน ตอนนี้คือออกมาสามต้นแล้วนะครับ ก็จะดูว่า Fossilite นี่มึงจะมาให้หรือเปล่า ปึ๊บ โอ้โห Stone Beat มา โอ้ รู้สึกว่ามันเกลือมากเลยนะไอเกมนี้นี่ แอดมินขอต้นดีๆได้ไหม อันนี้ไม่ skip ไม่ skip ไม่ skip ก็ได้อันนี้ไป มา เดี๋ยวลองแบบ skip ดูนะครับว่ามันจะเกี่ยวกันหรือเปล่า ที่หลายคนเถียงนะว่าแบบ skip กับไม่ skip นี่มันแตกต่างกันนะแต่กดให้ดูเลย ปึ๊บ เป็นไง skip ได้ต้นอันเนี้ย ก็ดีขึ้นมานิดนึงแล้วกัน อันนี้แบบไม่ skip แล้วกันอะ วิเอาว่ะนี่ Bone Blue อ่ะ อันนี้เป็นต้นน่าจะเป็นต้นตระกูลของไผ่นะครับ มา ปึ๊บ โอ้โห กูว่ามันไม่เกี่ยวหรอก มันเกี่ยวกับดวงนี่แหละ ไอ้ที่แบบ skip ไม่ skip ที่มันไม่เกี่ยวเลย นี่ อันนี้คือธุรกิจส่วนตัวของผมนะครับ เป็นร้านขายน้ำมะนาวนะ เปิดแม่งหน้าร้านขายขายน้ำมะนาวนี่แหละ ฮึบ โอ้โห ได้ไดโนชูมาสี่ต้นแล้ว ตอนนี้คือพอใจแล้ว ต้นนี้ห้าจะมาก็ได้หรือไม่มาก็ได้นะครับแต่ ปึ๊บ โอ้โห Paradise Petal อ่ะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ต้น ต้นสวยแล้วก็ให้อภัยได้นะ เหมือน เหมือนว่ามันจะออกอยู่สามต้นนะตอนเนี้ย เอ้ย สี่ต้น มา โอ้โห ครบห้าต้นเลยนะครับ อันนี้คือบรรลุเป้าหมายนิติภาวะเราแล้วนะ ก็คือออกเกมได้เลย จบคลิปได้เลย แต่เราไม่ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ เป้าหมายหลักของเรายังไม่ได้นะครับ ก็คือต้น Fossil Light ต้องออกแล้วตอนเนี้ย โอกาส ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า ก็ออกได้ แต่ไม่ออก มา เหลืออีก สิบสอง ซองสุดท้ายนะครับ โอ้โห ได้มาเยอะเกินแล้วตอนเนี้ย คือ เริ่มไม่อยากได้แล้ว ปึ๊บ โอ้โห Paradise Paradise Petal มา โอ้โห ดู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  ไม่มีแต่ต้นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย มา วิลืม เราต้องมา สุ่มกับนี่นะครับ เป็น ไดโนเสาร์ทองเรานะครับ นี่ขึ้นแม่งเลยแป๊บนึงแป๊บนึง นี่ขึ้นแม่งเลย ปึ๊บ โอ้โห กูว่า ไม่ต้องออกอะไรก็ได้นะ ไอ้ตัวนี้ก็คือขอต้นที่แบบ แพงกว่านี้ได้ไหม มาดิ โอ้ Paradise เอามาทำไมเนี่ย อันเนี้ย Paradise เนี่ย มาต่อเล็กตอ Stone Bit อีกแล้ว ไป เหลือห้าซองสุดท้ายแล้วนะครับ เราจะได้หรือเปล่าเนี่ย Fire Fern ยังไม่ได้เลยนะ จะมีหวังกับอะไรกับไอ้ต้น ศูนย์จุดห้า วะเนี่ย เปิดแม่งตรงภูเขาไฟนี่แหละ นี่คือภูเขาไฟที่ได้จากไอ้ตรงนู้นนะครับ ทำกิจกรรม ใครใครก็ได้แล้วมั้ง ปึ๊บ เฮ้ยกูท้อว่ะ อีกสามซองสุดท้ายไฟเฟิร์นก็ไม่ออกออกออกมาได้ไหมล่ะ ปึ๊บโอ้โหกูได้แต่ Paradise ไม่ Paradise ก็ Stone Bridge ดีเลยอ่ะเดี๋ยวดูเลย นี่ไง ต่อไปใช่ไหมได้ Paradise อะ ไม่ข้ามด้วยกูอะ อุ้ยไม่ใช่ว่ะ โอ้โห ขอโทษเลยที่สบประมาทแต่ก็ได้ต้น มาประมาณกี่ต้นมาเนี่ย เหมือนว่าเราจะได้ต้นไดโนชูมาแปดต้นนะ ถามว่าพอใจไหมก็ก็พอใจแหละ มัน ก็มันไม่มีให้สุ่มเราก็ต้องพอใจแล้วแหละ เดี๋ยวเรามาเช็คราคาไอ้ต้นนี้ก่อนนะไอ้ต้นทองเนี่ยคือมันจะราคาเท่าไหร่ แต่เราเอาต้นใหญ่เลยแล้วกัน อันนี้คือติด golden นะครับ คูณเท่าไหร่วะ คูณยี่สิบหรือเปล่าจำไม่ได้ได้นี้ปึ๊บ ฮะ เดี๋ยว เก้าสิบสองล้าน หุ้ย แพงเกิน อันนี้อะไร อันนี้สี่สิบเจ็ดล้าน โอ้โห ห่างกันนิดเดียวนะเอ้ยไม่ใช่แบบไม่ถึงแบบขนาดอะห่างกันนิดเดียวแต่แบบทำไมเงินมันห่างกันเยอะจังวะ เดี๋ยวเรามาดูส่องไอ้นี่มั่งไอ้ต้นมูเมลอนเราติดสถานะเยอะๆเนี่ย สองอันนะครับ มีวินสตาร์กับออโรร่าอยู่ที่สามล้านเอง ต้นมันเล็กนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องหาสูตรและสูตรแบบที่ทำให้ต้นอันนี้ใหญ่ขึ้นนะ ผมเดี๋ยวผมจะลองแบบให้แมวมันนอนทับกันสามตัวนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมถอนพวกนี้ออกให้หมด เหลือแค่ต้นนี้อย่างเดียว อันนี้ก็ถอนนะครับ แต่จะเก็บเป็นเมล็ดไว้นะ เพราะว่ามันหาไม่ได้แล้วนะตอนนี้ ตอนนี้ผมนะครับได้ปลูกต้นไดโนชูไว้ตรงนี้แล้วนะครับ ตอนนี้ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะ อยากรู้ว่ามันต้นจะเป็นแบบไหนนะ แต่เหมือนว่าต้นนี้จะเก็บได้เรื่อยๆนะ ไม่ได้หายนะครับ โอ้โห เฮ้ยโตแล้วโตแล้วกำลังจะบอกเลยทำไมมันไม่โตทีวะ อันนี้คือต้นมันโตแล้วนะครับ เป็นต้นประมาณนี้นะ มันต้นมันดูกระจิ๋วเดียวอะ มันดูแบบไม่ยักษ์เลยนะ เห็นไหม อะไรวะเนี่ย แล้วก็สำหรับต้นนี้นะครับ ก็คือต้นคู่แข่งของมันก็คือต้นอะไรวะจำไม่ได้แล้ว honeysuckle เออ ก็คือต้นนั้นคือโดน nerf ไปแล้วนะครับ คือไม่สามารถใหญ่ยักษ์ได้ขนาดนั้นแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำต้นนี้ดูนะครับ ว่าเผื่อต้นนี้มาแทนต้น honeysuckle ได้ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาเปิด seed ให้ดู เพราะว่าเราตามล่าหาไอ้นี่นะครับ ไดโนชูมนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย